สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาตำกล้วยนะคะ ตำกล้วยค่ะ ตำกล้วยนะคะ ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่พริกนะคะ พริก แล้วก็ผสมพริกแห้ง แล้วแต่ชอบนะคะ พริกแห้งผสม เอากล้วยที่หั่นไว้แล้วนะคะ ตำลงไปก่อนนะ โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว กระโดดแล้ว ไหนอะ ในเครื่องปรุงไปไหนละ แล้วก็ลงหมดเลยนะคะ ที่เตรียมมานะ มะเขือ มะเขือเทศ ปรุงตามใจชอบนะคะ ปลาร้า ก็ น้ำตาลนะคะ น้ำตาล แล้วก็ผงนัวนะคะ ช้อนก็เนาะ ช้อนก็เลย ช้อนนะ ช้อนนะ แซ่บ แซ่บ แซ่บมาก แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ แซ่บ โอ้ แซ่บมาก โอ้ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ